สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้สาวอยู่ ไปงมหอยมาค่ะก็เลย พาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะหอยกาบที่สาวอยู่งมมาเมื่อวานเด้อค่ะ โตบ่ใหญ่เด้อค่ะ แต่ว่าก็อ้วนเด้อค่ะ สาวอยู่ไปงมเมื่อวานค่ะ <laughs> หอยกาบมื้อแลงสาวอยู่ว่าสิแกะเด้อค่ะ แต่ว่าโตส่ำนี้เนี่ยอ้วนเด้อค่ะ สาวอยู่แกะเบิ่งแล้วอ้วนอ้วนเด้อค่ะอืม นิ้วนี้ก็ <laughs> หอยบาดมือเด้อค่ะเมื่อวานค่ะ เบิ่งเวลาเราจับนี่นะคะ มัน บาดติดพลาสเตอร์สองนิ้วเลยค่ะนี่ เจ็บอยู่เด้อค่ะก็เลย มักกินค่ะก็เลยไปงมค่ะ อืม ได้หลายอยู่เด้อค่ะเมื่อวานเราอยู่ไปกับ ย่าเด้อค่ะ กับ น้องเอะค่ะสามคนค่ะค่ะ หอยกาบ บ้านสาวอยู่มันจะอยู่ดินทรายเด้อค่ะ ดินตามคลอง เป็นห้วยเด้อค่ะน้ำบ่ลึกค่ะ สาวอยู่ไปงมหมู่บ้านกะ ได้มาสองกะมังเนาะค่ะกะวันนี้ก็จะทำเมนูแกะแคะไว้เด้อค่ะ เอาไว้ลงคลิป ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ <laughs> อืม ซ้ำนี่ก็อ้วนเด้อค่ะนี่อ้วน ตัวใหญ่หลายมันเหนียวเนาะ ได้หลายนี่ซ้ำนี่เหนียวค่ะ เป็นหอยกาบเด้อทางโคราชก็มีเด้อค่ะ อ้วนช่วงนี้อ้วนสาวอยู่กินแล้วแซ่บค่ะชอบทอดใส่แป้งโกกิเนาะนี่ งาม ได้มาสองกะมังเด้อค่ะ เจ็บมือหอยบาด มีแต่รุ่นซ้ำๆกันเด้อค่ะนี่ ค่ะ เบิ่งหอยกระสาวอยู่เด้อทางโคราชไปงมกันเมื่อวานสนุกเล่นน้ำ <laughs> ปีนี้เฮ็ดคงสิบ่ได้หาดอก <laughs> แล้งค่ะ <laughs> เห็นแต่เขาเก็บเห็ดละโงกเฮ็ดหยังกันเฮ็ดถ่านบ้านเราก็บ่เห็นออก อืมหอยงาม หอยนี่ก็ได้ตัวเดียว แต่ก็อร่อยเด้อค่ะ หอยนี่ค่ะ ผัด ค่ะ สาวอยู่ให้เบิ่งอีกกะมังหนึ่งเด้อค่ะ ได้สองกะมัง หลายเติบ ตอนเย็นสาวอยู่ว่าจังสิแคะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็หลายเติบ ตัวน้อยแต่ว่าก็อ้วนเด้อค่ะ สาวอยู่ก็บ่มักตัวใหญ่ปานใดเนาะค่ะ อืม สองกะมังก็หลายเติบเด้อพี่น้อง มื้อแลงก็สิทำการแคะแช่ตู้เย็นไว้ <laughs> ไว้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะแซ่บๆเมนู เฮ็ดเมนูหยังกินเนาะ พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อค่ะ สาวอยู่สิ เฮ็ดให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวสาวอยู่สิแคะแช่ตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ ฝนบ่ตกเด้อช่วงนี้แล้ง ค่ะ เบิ่ง ตัวนี้น้อยก็อ้วนเด้ ไปงมมื้อใดอยากก็ไปค่ะ ไปหาเล่นน้ำเนาะ ค่ะ ได้สองกะมังเด้อนี่ สองกะมัง โตก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกค่ะ ก็ ค่ะ เบิ่งตัวนี้ดู มือหนึ่งก็โกยบ่ได้เนาะ เบิ่ง หอยบาดมือเบิ่งค่ะ อย่างเจ็บหอยตัวนี้แหละค่ะ เวลาเรางมไปนี่ค่ะ มัน ไปเฮ็ดท่าไหน เขาอยู่ว่ารุ่นนี้อะ ทรงเหนียวนิดนึง <laughs> มักรุ่นส่ำนี้พอดีนี่ รุ่น <laughs> มาเด้อมาเด้อเบิ่งหอย อีสานโคราชหากิน ออกหาแต่ของกินค่ะ เฮ็ดแต่เมนูเนาะ บางบ้านเพิ่นก็บ่มีเด้อค่ะ บางบ้าน อันนี้บ้านสาวอยู่ก็หอยกาบนี่หลายเด้อค่ะ ไปก็พอได้กินเนาะค่ะ ก็ บ่อดค่ะเด้อค่ะ เบิ่งหอยกับสาวอยู่เด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวสาวอยู่สิแคะ มื้อแลงยังสิแคะค่ะ ก็เลยมาถ่ายเป็นๆให้หมู่เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ สวย งาม ได้สองกะมังเลย กะมังนี่ก็หลายเติบ กะมังที่สอง <laughs> หอยกาบมัน อยู่ในดินทรายตามคลองเป็น คลองหนองอูกเด้อค่ะ สาวอยู่ก็ไปเล่นสองเทื่อละค่ะน้ำ <laughs> ไว้งมเมื่อวาน สามคนก็ได้มาหลายเติมเนาะนี่ก็คนเดียวเนาะค่ะ ว่าเห็นสภาพนี่ค่ะเบิ่ง หอยบาดมือสาวอยู่ <laughs> ติดพลาสเตอร์ไว้ สาวอยู่แช่ไว้คืนนึงละเด้อค่ะกะมื้อแลงยังสิได้แคะ แช่ตู้เย็นไว้ ไว้เฮ็ดเมนูแจก พี่น้องเบิ่งเนาะเวลา ทอดหรือลาบ สาวอยู่ก็สิ ต้มน้ำ แคะ ลาบ แป้เมนูหลายๆอย่างเด้อค่ะ ลาบทอด แซ่บค่ะ ต้มล้างให้สะอาดสะอาด สาวอยู่กะให้หมู่พี่น้องเบิ่ง หอยกาบที่สาวอยู่งมมาเมื่อวานเด้อค่ะ <laughs> ถ้าชอบคลิปสาวอยู่ก็กดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ค่ะ สาวอยู่กับลาพี่ลาน้องเนาะค่ะสวัสดีค่ะ